พี่น้องคะมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์สินำ คลิปบางช่วงบางตอนของพ่อลูกคู่บุญมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ แต่ว่ามันสิเป็นคลิปตอนกระท่อนกระแท่นจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ายายสิทธิ์สิเลือกแต่คลิปที่น่ารักน่ารัก เอาออกมาเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะคะ เป็นความน่ารักตะมุตะมิของพ่อลูก ไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าพ่อลูกเพิ่นเว้าอีหยังกันสำหรับ สาวน้อยร้อยชุดของพ่อนกพงศกร มาฟังค่ะพี่น้องค่ะ
ไว้จากทอฝันนะครับ
ภาพนี้เนี่ยตาฮักตาฮักพี่น้อง สวยสวยว่ามันผู้สาว เพิ่นแต่งตัว อันย่
มาก
ำดื้อย่ำส้นกับส้นค่ะบางย่ำเพิ่นนิ่ง
หมอลำเสียงวีหก พี่น้องครับลูกสาววันนี้แต่งสวยเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ วันแรกเขาก็มาในรูปของ ชุดไทยนะครับ วันนี้อีหลากะได้รับเรื่องต่อก่อนครับก็ได้ใส่ชุดเพชร
ค่ะ
นี่น้องเพชรชุดเพชรมาให้ใหญ่ใส่
สาวน้อยร้อยชุด
แล้วก็มีชุดร้องเพลงพร้อมนะครับ
พ่อเพิ่นจัดให้อีหลีค่ะพี่น้องค่ะสำหรับลูกสาวเดียวเพิ่น
ขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับที่เมตตาอีหลาเด้อ มื้อนี้เพิ่นเมียเพราะว่าเพิ่นออกงานหลาย <laughs> พ่อพาไปกับปู่กับยายคำชะโนดครับ ปกติมีแต่ไปโรงเรียนเนาะบัดนี้เดินสายแล้วเด้อบัดนี้ เมื่อนสิไปได้อีพ่ออยู่บ่เมื่อนไปได้อีพ่อบ่ อีพ่อจะไปงานแล้วเมื่อน งานอยู่อุดร งานหมอลำ ไปดีกว่าแต่ว่าไปเดี๋ยวสิคิดฮอด นอนละนอนหลายๆมื้อแลง เด้อเรื่องงานต่อนอนเด้อ
น่าฮักค่ะพี่น้อง
จะไม่มากจะไม่มากก็แต่งให้
ค่ะ เพิ่นน่าฮัก ภาพนี้ก็น่ารักนะคะพี่น้อง
เราต้องไปทำอะไร
นี่อีกภาพหนึ่ง น่ารัก
ไปไปไปนะเอ้ย
สิเขานอนกับลูกค่ะพ่อกับพ่อกับลูกกำลังสิเขานอนค่ะ หยอกกันค่ะ
ฝากติดตามช่อง TikTok หนูด้วยค่ะ
ช่องอะไรเปิดขึ้นมาสิเอ้ย
อาอายเสียงหกช่องจริง
ว้าว 30,000แล้ว เร็วจังเลย
ช่องเก่า60,000โดนแบนครับผม
ว้า ว
เว้ากันค่ะพี่น้องสองพ่อลูก
ขัดของละขัดของแมวไหน
ก่อนเข้าบ่อนนอน
เป็นของละขัดของแมวไหน
หรือไว้ใจ
ไอ้บ่เฉลย
เนื้อหรือเปล่ามันอยู่ให้น้องก็ไม่เคยสายตาแสดง
แบ่งแบ่งแบ่ง
<laughs>
แบ่งแบ่ง เราจะนอนกัน
น่าฮัก
หนูง่วงไหม
ตอนไหนนี่ลูก
ยังไม่ง่วงค่ะ
สินอน หยอกกันพี่น้อง เป็นตาฮักตาแพงของเพิ่นเด้เนาะค่ะเบิ่งแหน่
อยากไปค่ะ
เบิ่งคิ้วเบิ่งตาในเด็กน้อยที่เกิดมาพร้อมอีหลีค่ะสำหรับ
ไปงานที่หนูอยากไปที่สุด
น้องอาอายเป็นเด็กน้อยที่เกิดมา
ก็คือ
ตากะดำดำคิ้วดกดก
อยากไปงานที่มีตุ๊กตาเยอะๆแล้วเขาให้ปลาโป่งเยอะๆ
ปลาว่าเราไม่อีหยังก็ว่าไม่ได้เล่นตุ๊กตา หนูไม่ได้เล่นตุ๊กตาหนูเจปลาเอง
สำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์สินำภาพน่ารักน่ารักมาให้พ่อแม่พี่น้องได้
นี่
เบิ่งค่ะ
ปลามาแบบหนู จะไปเห็นอย่างไม่ได้ไปแจกหมู่มัน
ไม่ค่ะหนูจะ เก็บไว้สะสมไว้แล้วค่อยเอาไปให้ เด็กที่เขาไม่มียากไร้
เห็นไหมคะมีคนมีใจแบ่งปันค่ะเห็นไหมเขาจะเก็บไว้ไปแบ่งให้พี่ๆคนที่เขายากไร้เขาว่าตุ๊กตาของเพิ่นนะคะ หาวนอนพี่น้อง
แล้วจะไปให้ใคร
เอาไว้ แจกเพื่อนค่ะ
เอาไว้แจกเพื่อน
แจกพี่น้อง
คนที่ไม่มีตุ๊กตาอย่างนี้หรอ
แจกนี่ไม่รู้ค่ะ
เป็นความใสซื่อเป็นความรู้สึกออกจากใจนะคะ
เอาสิซะไป เดี๋ยวอีผัวสิเฮ็ดแนวป่าโป้งมาหลังเวทีแล้วก็ตุ๊กตาซื้อมาหอยไปแบบ เพราะว่าไปบ้านได้กับปลาบ้านนั้นไป แล้วกับปลาเล่นเงี้ยเล่น
<laughs> หยอกพอเพิ่นหยอก
หรือว่าม่วนติ
น้องลงเหมือน
แล้วว่าคือกันติมันไม่ได้รสชาติติ
แม่จ้ะ
อ๋อ แล้วเพิ่นปากบ่แล้วเพิ่นก็เวียนหัวทะลุไปไหม
ค่ะ นี่ก็ช็อตหนึ่งนะคะที่เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อลูกที่เพิ่นคุยกันเว้ากันก่อนนอน เข้าบ่อนนอนอีหยังของเพิ่นค่ะพี่น้อง เป็นภาพที่เบิ่งแล้ว เทิงแต่งตัวพี่น้อง
บัว บัวเอาขวดนี้นะ
เฮ็ดหน้าความมึนพี่น้อง <laughs> น้องไอ้
เราไม่ได้สิ
ดูดิ
เทิงผู้แต่งตัวให้เทิงเต้นพี่น้อง
บัวลอย
ร้องเพลงบัวลอยพุ่นเด้อค่ะ
ว่าจะมาโปกกันมา เอาแต่มาเธอไปลองเพลงบัวลอยสิเขียนในเพื่อนนี้
บัวลอย
รู้เลย
ก็เย็นก็เย็น
ใช่ ป้าคอยสิร้อง เฮ้ยสิเด้อบ่โปเด้อก็สิบอก
เสียงมีแต่เสียงหัวเราะค่ะสำหรับครอบครัวเสียงวิหคค่ะเบิ่งเพิ่นเบิ่ง
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้สุขา สาวน้อยร้อยชุดของเรา
ไปไป
ไปแล้วดื้อ
ไปยี่หลาไม่ขนาดนี้นะพ่อจ๋า
พี่น้องว่าเป็นจั่งใดคะ น่ารักก็ยายสิทธิ์ก็เลยเห็นมีภาพน่ารักน่ารักก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนำเนาะค่ะ นี่อันนี้ก็คือโมเมนต์ให้เบิ่งมื้อนั้นมื้อนี้อันนี้เป็นโมเมนต์ที่เพิ่นเข้ากราบพ่อเพิ่นดอกค่ะวันพ่อ วันพ่อ ไปเซอร์ไพรส์วันพ่อ
เหรอ พอมันเป็นเอากระดาษที่สูเสียไปเนาะ การเอียงคือมุนเนี่ยมึงเนี่ยแหละ
ไม่มีที่ใส่
เหรอ มีอีกไหมเนี่ย
เพิ่นไปเซอร์ไพรส์วันพ่อนั่นล่ะค่ะที่ผ่านมายายสิทธิ์ก็เลยเอามาประติดประต่อคลิปนั้นคลิปนี้ให้ <coughs> พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเนาะค่ะว่า เป็นโมเมนต์น่ารักของสองพ่อลูก
สุขสันต์วันเกิดพ่อจ๋า
ไม่ใช่ค่ะวันพ่อ
อืม
สุขสันต์วันพ่อนะคะ ขอให้พ่อจ๋าสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทีหลังจะเป็นเด็กดีนะคะ จะไม่ดื้อไม่สนค่ะรักพ่อที่สุดค่ะ
อืม
น่ารักมากเลย
ทุกวันนี้ไม่ดื้อใช่ไหม
ดื้อค่ะ
ดื้อค่ะ
หนูเขียนไว้เผื่อเฉยๆ
<laughs> พี่น้องดู นี่ล่ะค่ะ แต่ละช็อตแต่ละโมเมนต์บ่ได้เว้าบ่มีอีหยังเว้าหลายยายสิทธิ์ก็นำคลิปน่ารักน่ารักของสองพ่อลูก ออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ เพราะว่าแต่ยายสิทธิ์เบิ่งยายสิทธิ์ยังมีความสุขเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องก็สิมีความสุขคือกันนี่ล่ะเนาะค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบสำหรับคนที่บ่ชื่นชอบก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่ายายสิทธิ์ก็มักเนาะค่ะว่าสิว่าจั่งใดเห็นแล้วก็ยิ้มไปนำค่ะฮักสองพ่อลูกนี่เฮาเห็นแล้วโมเมนต์ที่เพิ่นอยู่นำกันเฮาเบิ่งแล้วก็มีแต่เสียงหัวเราะมีแต่เสียงมีแต่รอยยิ้มก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขไปนำกันนะคะสำหรับมื้อนี้ยายศรีก็มีเรื่องราวน่ารักๆของสองพ่อลูกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแค่นี้ก่อนนะคะ มื้อหลังถ้ามีอิหยังเด็ดๆเดี๋ยวยายศรีสินำเรื่องราวน้องอายสกุณาพรมาให้พี่ให้น้องได้รับชมได้เบิ่งได้ฟังไปนำกันค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ